เหตุผลที่ทุกทีมในยุโรปจะประมาทเชลซีไม่ได้ไม่ว่าเป็นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และในพรีเมียร์ลีกหลายๆคนอาจจะมองข้ามเชลซีแล้วไปมองทีมจะทีมเสริมทีมอย่างมหาศาลอย่างลิเวอร์พูล แต่คุณจะมองข้ามเชลซีไม่ได้ด้วยเหตุผลเหล่านี้ เหตุผลที่ 1 ขุมกำลังที่มากพอ และมีคุณภาพถึงแม้จะอายุน้อย แต่เป็นนักเตะที่อายุน้อยแต่มีคุณภาพและมีประสบการณ์ที่เยอะขึ้นจากที่ได้แชมป์ใหญ่ๆ อย่างแชมป์สโมสรโลก และนักเตะเหล่านี้ ก็เล่นในพรีเมียร์ด้วยกันมาแล้วหลายปีที่ความเข้าขากันมากขึ้น เหตุผลที่ 2 คุณภาพนักเตะ ถ้าเทียบนักเตะเชลซีในแต่ตำแหน่งแทบจะไม่เป็นรองใครเลยยกเว้นผู้รักษาประตู และไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างจอเปโดเลียมดีแลบและนิโคลัสแจ็กสันปีซ้ายปีขวาที่มีให้ใช้อย่างครบครันที่สำคัญที่สุดคือแดนกลางที่บอกได้เลยว่าดีที่สุดในโลกแล้วอย่างโคลพาลเมอร์ไคเซโด และเอนโซ ฟ ร์นันเดสที่เก็บแดนกลางเปเซ่อย่างลาบคาบแดนหลังหลายคนอาจจะมองว่าเป็นจุดอ่อนแต่อย่าลืมนะว่าช่วงท้ายพรีเมียร์ลีกที่เก็บคลีนชีทได้อย่างต่อเนื่องแล้ว การได้เจอกับปารีสที่เกมรุกดีที่สุดในโลกแล้ว ยังไม่เสียประตูอีก นั่นแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่แข็งแกร่งในแดนหลังนักเตะเติบโตขึ้นแล้ว ยังมีแบ็กซ้ายและแบ็กขวาที่บอกได้เลยว่าดีที่สุดในโลกอย่างริสเจม และมาร์คคูคูเล่ย่าเหตุผลที่ 3 ความมั่นใจที่ได้จากการเป็นแชมป์โลกนักเตะจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราดีที่สุดในโลก และจะเล่นอย่างตัวใหญ่ในลีก และในแชมเปี้ยนลีกเหตุผลที่ 4 เชลซี ชอบการเป็นทีมรองบอลในหลายๆ ฤดูกาลที่เชลซีเป็นแชมป์ก่อนเริ่มฤดูกาลไม่เคยเป็นเต็งแชมป์ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกหรือ UCL เชลซีจะเล่นแบบไม่กดดันจากสื่อและแฟนบอลต่างจะลิเวนที่เสริมทีมมาหนักจะต้องกดดันที่หลายคนมองว่าจะต้องได้แชมป์และอาร์เซนอลได้เป็นรองแชมป์มากหลายปีที่เพิ่งเสริมทัพมามากแล้วได้กองหน้ามาแล้วด้วยแฟนบอลก็ต้องกดดันให้ได้แชมป์ต่างจากเชลซีไม่มีใครมองว่าจะเป็นแชมป์เลยนักเตะจะเล่นแบบไม่กดดัน และเหตุผลสุดท้ายมาเรสกาหลายคนดูถูกเขาอย่างมากจากการที่มาจากแชมเปี้ยนชิพแต่อย่าลืมว่ามาเลสกา เพิ่งคุมเชลซีแค่ปีแรกยังสามารถพาทีมได้ทริปเปิลแชมป์อย่างแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกและแชมป์โลก แถมยังพาทีมตบเปเซ่ที่หลายคนยกให้เป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกอย่าลาบคาบ3-0ตั้งแต่ครึ่ง และยังสามารถพาทีมคว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกได้อีกแรกมาเรสกา เป็นโค้ชที่ยืดหยุ่นสามารถปรับแทคติกตามสถานการณ์ได้จากการที่เขาได้ศึกษาศาสตร์ฟุตบอลกับยอดโค้ชอย่างเป๊ปมา เขานำความรู้ด้านเกมรุกจากเป๊ปมาผสมกับการที่เขาเป็นคนอิตาลี ที่จะขึ้นชื่อด้านเกมรับในฤดูกาลหน้า เขาจะได้ปรับทีมให้ดีขึ้นอีกกว่าเดิมด้วยนักเตะที่มีประสบการณ์มากขึ้นจากการเป็นแชมเปี้ยน ด้วยเหตุผลนี้คุณไม่สามารถมองข้ามเชลซีได้เลยใน DNA การเป็นแชมป์ของเชลซีคิดเห็นเช่นไรกันบ้างครับ